สวัสดีครับก็หลังจากที่เราเดินทางไปจังหวัดศรีสะเกษมาเพื่อไปเก็บสกู้ปบรรยากาศ ของทีมศรีสะเกษยูไนเต็ดรวมถึงร้อยเอ็ดยูไนเต็ดวันนี้ครับเราจะเดินทางต่อไปยังจังหวัดมหาสารคามนะครับแต่ว่าช่วงระหว่างนี้เนี่ยเราได้แวะมาพักกันที่บึงพรานชัยฮะซึ่งเป็นสถานที่พักผ่อนของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็อย่างที่บอกครับเราจะไปเก็บสกู้ปของทีมมหาสารคามยูไนเต็ดกัน วันนี้เราจะไปดูกันว่าพวกเขามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนในการเตรียมสู้ศึกดิวิชั่น 2 ในฤดูกาลที่จะเริ่มต้นขึ้นกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับถ้าทุกคนพร้อมร่วมเดินทางไปมหาสารคามกับผมนะครับ
วันนี้เรามาเพื่อจุดหมายมุ่งสู่ชัยพลังกายจิตแจ่มใสด้วยหัวใจสารคาม
นี่ครับอีกไกลไหมครับกว่าจะถึงมหาสารคาม
อีกประมาณสัก50-60 โลครับ น่าจะใช้เวลาประมาณสัก30 นาทีน่าจะถึงครับ
กองเชียร์เราพร้อมพวกพี่น้องร้องกันไป เป็นกำลังใจสู้ต่อไปสู่จุดหมาย ดวงใจดวงนี้ไม่มีวันจะเสื่อมคลาย ฉันหยาดเหงื่อสุดท้ายขอไว้ลายสารคาม
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงสนามกีฬากลางจังหวัดมหาสารคามเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมการฝึกซ้อมของทีมมหาสารคามยูไนเต็ดกันนะครับ
กองหลังโฮทรงขึ้นหน้ากองกลางให้ซอย
ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่กับกุนซือของทีมมหาสารคามยูไนเต็ดนะครับโค้ชบี้เฉลิมขวัญเหรียญทองครับเดี๋ยวจะไปคุยกับโค้ชบี้ถึงความพร้อมของทัพปูพิฆาตในขณะนี้กันครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อยากทราบความพร้อมของทีมตอนนี้
ตอนนี้ความพร้อมของทีมเนี่ยเราก็ได้ประมาณสัก 70% แล้วนะครับในเรื่องของเสริมตัวผู้เล่นเข้ามาแล้วก็มาเริ่มฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายของนักเตะตอนนี้ก็มาอยู่ประมาณที่ 70% ครับ ครับ
นักเตะใหม่ๆครับอยากให้โค้ชบี้แนะนำหน่อยว่าใครน่าจับตามอง
จริงๆแล้วเราได้มาจากตรงกลางเนี่ยเราเอามาแทนกัปตันทีมนะครับได้มาจากสระแก้ว FC ก็คือ โรเบิร์ตทาคุยี่นะครับเล่นแดนกลางก็เอาเข้ามาแทนแล้วก็นักเตะแดนหลังเนี่ยเราได้มาจากตัวเซนเตอร์เนี่ยเราได้มาจากร้อยเอ็ดยูไนเต็ดนะครับ วิษณุรักษ์ศักดิ์คำดวงนะครับแล้วตอนนี้ก็ได้ศูนย์หน้าเข้ามาเพิ่มจากพิจิตรโคฟี่นะครับได้จากศูนย์หน้าเข้ามาแล้วก็ยังมีเซนเตอร์แบ็กอีกคนหนึ่ง มาจากกาน่านะครับอีกคนหนึ่งผู้เล่น